สำหรับเค้กช็อกโกแลตคลาสสิกก้อนนี้ คอช็อกโกแลตหรือคนรักช็อกโกแลตห้ามพลาดนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเป็นความเข้มข้นของช็อกโกแลต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรานำมาผสมกับเนย น้ำตาล ทำให้มีความเข้มข้นมาก กลิ่นหอม อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แค่ได้เค้กชนิดนี้เปล่าๆ กับกาแฟเข้มๆ หรือชาที่ท่านชอบก็อร่อยล้ำ แถมยังไม่พอ ในรูปนี้เราเสิร์ฟคู่กับซอสวานิลา รับรองเลยครับ ความฟินจะมาเยือนคุณแน่นอน ไม่เชื่อลองทำดูนะครับ เค้กง่ายๆ by Mister P Mister P ทำได้คุณก็ทำได้ รับรองเลยว่าไม่ยาก
เรามาดูวิธีการละลายช็อกโกแลตกันนะครับ เราก็เตรียมด้วยการที่ในในภาชนะใบหนึ่งที่มีน้ำร้อนนะฮะ แล้วก็นำช็อกโกแลตใส่ไปในถ้วยที่ที่ตั้งบนน้ำร้อนได้นะครับ เราตั้งทิ้งเขาไว้สักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นน้ำร้อนที่ต้มมาจนเดือดแล้วนะครับ ถ้าของในจำนวนช็อกโกแลตเราไม่เยอะมากเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้คือ เอ่อภาชนะที่ใส่น้ำร้อน แล้วก็นำภาชนะที่ใส่ช็อกโกแลตเนี่ยวางบนน้ำร้อนเลย แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่มร้อนแล้วเราก็ค่อยๆคนให้เขาละลาย เพราะว่าสักครู่หนึ่งมันจะถ่ายเทความร้อนไปในตัวภาชนะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะ เอ่อทำให้เขาละลายได้ครับ เราวางเขาไปบนน้ำร้อนเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเรารอสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม ค่อยๆอ่อนตัว แล้วเราก็ค่อยๆคนเขา ใช้เวลาสักครู่หนึ่งใจเย็นๆ เดี๋ยวก็สามารถละลายเป็นช็อกโกแลตที่จะเตรียมไว้ใช้งานในการเป็นส่วนผสมของเค้กได้นะครับ สังเกตว่าเมื่อเขาโดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆอ่อนตัวแล้วก็ละลาย อันนี้คือเราทำแบบไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่ถ้าบางท่านเนี่ย ไม่อยากเสียเวลาก็คืออาจจะหั่นให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะฉะนั้นพอลงไปปุ๊บโดนความร้อนเดี๋ยวเดียวเขาก็ละลายได้ละ แต่อันนี้เราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรก็เลยวางไว้ให้ท่านได้ดูว่ามันจะค่อยๆละลายแบบนี้นะครับ เราก็ลองเริ่มคนดูนะครับ ถ้าเขานิ่มแล้ว นะครับ เมื่อเขาละลายหมดได้ที่นะครับ เราก็พักรอไว้ก่อนนะครับ เราจะไม่ใช้ตอนที่เขาร้อนๆเลยนะครับ เราใช้ตอนที่เขาอุ่นสักนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีความเหลวอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ เราพักไว้ ครับผมสำหรับการเริ่มต้นการทำเค้กช็อกโกแลตคลาสสิกตัวนี้เราก็จะเริ่มต้นด้วยการตีเนยกับน้ำตาลนะครับนั้นผมจะเริ่มตีผสมเนยก่อนนะครับ ให้เนยเขามีความ เบาขึ้นนิดหน่อยนะครับ เมื่อเนยเริ่มอ่อนตัวแล้วก็มีความเนียนนิดหน่อย ผมก็จะเริ่มใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำตาลทรายแล้วเนี่ยผมจะ ตีให้เขาเข้ากันนะครับ มันจะไม่ถึงกับละลายจนหมดนะฮะ ให้เขาเข้ากันเสร็จแล้วก็จะค่อยๆทยอยใส่ไข่แดงทีละฟองทีละฟองจนครบนะครับ คือใส่หนึ่งฟองตีเข้ากันหนึ่งฟองตีเข้ากัน เมื่อครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงจะใส่แป้งงั้นเดี๋ยวลองดูวิธีการคนผสมต่อไปนะครับ ในส่วนผสมของแป้งเราก็จะมีแป้งแล้วก็ วานิลานะครับ แล้วก็เกลือ นะฮะ ส่วนผสมจะมีอยู่แค่นี้เองนะครับ แล้วก็แป้งแค่นิดเดียว เราก็จะคนให้เข้ากันก่อน วันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต คือเนื่องจากส่วนผสมของแป้งเนี่ยน้อยมาก แล้วร่อนลงไปในเนย ผมจะขออนุญาตร่อน นะครับ เข้ากัน แล้วผมจะร่อนเขา เราคนผสมให้เขาเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้เนื่องจากส่วนผสมของแป้งเนี่ยมีแค่เล็กน้อย แล้วก็คนผสมลงไปในเนย ผมจะขออนุญาตใช้วิธีร่อนลงในเนยสดเลยที่เราตีไว้เลยนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ร่อนลง จากนั้นก็ใช้พายางนี่แหละครับ คน ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะมาตามด้วยส่วนผสมของวิปปิ้งครีมนะครับ ก็คือครีมสดเนี่ยแหละฮะ แล้วก็นมสด นะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้าเข้ากัน แล้วเราก็ตามด้วยช็อกโกแลตเข้มข้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆเทใส่แล้วก็คนผสมให้เข้าเข้ากันนะครับ ในขณะที่คนผสมให้เข้าเข้ากันเนี่ย ก็จะย้ำนิดนึงว่า ช็อกโกแลตที่เรานำมาเทใส่ในเนยตอนนี้คือเป็นช็อกโกแลตที่ มีความอุ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าละลายร้อนๆแล้วมาใส่เลยนะครับ ก็คือให้เขาอุ่นนิดนึงเพื่อที่ว่าไม่งั้นแล้วพอลงมาที่เนยเนี่ยมันจะละลายนะครับ อุ่นแค่เราพอทนได้ก็พอนะครับ ที่สำคัญคือตอนนี้คนๆผสมเนี่ยกลิ่นช็อกโกแลตมันขึ้นมาที่จมูกเลยแล้วมันจะหอมมากแล้วก็เข้มข้นมากครับแล้วเป็นเค้กที่ทำง่ายไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้พอเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัวของ เนยกับช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะมีการตีไข่ขาว ก็แค่ตีไข่ขาวขึ้นฟูเป็นฟองละเอียดนิดหน่อยแล้วก็นำมาคนผสมเข้ากันได้เลยนะครับครับในการตีไข่ขาวนะครับก็สิ่งที่เน้นย้ำการตีไข่ขาวก็จะเหมือนกับที่ทุกท่านทำเค้กชิฟฟ่อนทั่วไปแหละครับก็คืออ่างสะอาดภาชนะสะอาดหัวตีสะอาดแล้วก็ไข่ขาวต้องไม่มีไข่แดงเจือปนไม่มีคราบไขมันเพราะว่าไม่งั้นไข่ขาวก็จะไม่ขึ้นฟูนะครับ เราก็จะอันนี้เราจะตีแค่ให้ไข่ขาวเนี่ยขึ้นฟูคือเป็นฟอง ละเอียดเล็กน้อยนะครับไม่ต้องถึงกับแบบตั้งยอดเหมือนกับการทำชิฟฟ่อนทั่วไปนะครับ เราตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองประมาณนี้เราก็จะเริ่มใส่น้ำตาลแล้วก็ตีให้เขาเป็นฟองละเอียดนะครับ ครับผมได้ลักษณะได้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำตาลทรายละลายจนหมดแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ
เมื่อเราได้เนื้อช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ไข่ขาวที่เราตีจนขึ้นฟู ลักษณะการตั้งยอดอ่อนๆ เป็นฟองละเอียดละเอียดและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเนี่ย เราก็จะค่อยๆแบ่งส่วนผสมของไข่ขาวมาสักนิดหน่อย โดยประมาณก็หนึ่งในสี่ก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยๆคนตะล่อมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือนะครับ ไข่ขาวอีกส่วนหนึ่ง มาค่อยๆใช้พายางคนตะล่อมให้เข้ากัน คือวิธีการคนแบบนี้เรียกว่าคนตะล่อมโดยคนเบาๆมือนะครับ ไม่ต้องคนแรง สังเกตเราจะค่อยๆควักจากด้านล่างขึ้นด้านบน แล้วก็คนจนเขาเป็นเนื้อเดียวกัน เรียบร้อยแล้วเราก็จะเตรียมมาใส่พิมพ์นะครับลองดู
ขนมตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะอบด้วยการ ออรองด้วยน้ำร้อนนะครับก็คือจะมีถาดใบใหญ่ใบหนึ่งที่มีน้ำร้อนอยู่ข้างในแล้วก็วางพิมพ์ขนมลงไปบนน้ำร้อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางท่านก็จะใช้วิธีแบบผมก็ได้คือผมชอบที่จะมีผ้าผืนหนึ่งที่จะเปียกๆน้ำแล้วก็วางลงไปในในในน้ำร้อนนั้นเพื่อช่วยให้ เค้กเนี่ยเขาจะสุกช้าๆแล้วก็เนื้อเขาจะฉ่ำ ไม่แห้งนะครับมันเป็นลักษณะวิธีการอบก็คล้ายๆอบชีสเค้กเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเค้กที่เราพร้อมจะเข้าเตาอบนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตเห็นในเตาเนี่ยจะมีถาดที่ใส่น้ำไว้แล้ว แล้วก็ร้อนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีผ้าชื้นรองอยู่นะครับ ผมก็จะนำเค้กเนี่ยวางเลยนะครับ ถ้าบางท่านทำขนมแล้ว แล้วลืมที่จะเตรียมถาดเข้าเตาอบให้น้ำร้อนไว้ก่อน ก็ใช้วิธีคือต้มน้ำร้อน แล้วก็ใส่ถาดและขนมวางได้เลยนะครับ ก็ใช้วิธีแบบนี้ เดี๋ยวเราอบไปประมาณสัก สี่สิบ นาที ขนมก็น่าจะสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยนำออกมาให้ท่านชมกันนะครับ เรามาดูเค้กของเราที่อบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเวลาเช็คสุกแล้ว ขนมสุกเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ นี่นะครับ ตัวของน้ำแล้วก็ผ้ายังเปียกอยู่นะครับ เพราะถ้าแห้งเนี่ย เค้กเขาจะแห้งแล้วก็หน้าเขาจะแตกด้วย เราลองเช็คดูนะครับ ออกมานะครับ เรียบร้อย คือเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อ ไม่มีเศษเค้กติดออกมาก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็จะนำออกจากเตาเลยนะครับ ออกมาแล้วเค้กหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เค้กธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหน สำหรับคอช็อกโกแลตห้ามพลาดเราได้เค้กมาแล้วเราก็วางพักไว้ให้เขาเย็นสักครู่หนึ่งนะครับ พอเขาคลายความร้อนออกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหดตัว แล้วเราก็จะนำออกจากพิมพ์ได้ง่ายนะครับ